กรณีที่สอง ผู้ถูกร้องที่หนึ่ง มีพฤติกรรมฝักใฝ่ ร่วมคิดกับสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองประเทศกัมพูชา ซึ่งมีระบบการปกครองที่ฝ่ายการเมืองมีอำนาจเหนือสถาบันพระมหากษัตริย์ และผู้ถูกร้องที่หนึ่งมีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการผู้ถูกร้องที่สองเป็นเครื่องมือควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการรัฐบาลให้เอื้อประโยชน์กับ ผู้นำผู้นำประเทศกัมพูชา กรณีอาจละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทย โดยให้มีการเจรจาพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของไทยให้แก่ประเทศกัมพูชา ขอเรียนย้ำว่า เขต บริเวณเกาะกูดหรือที่ปรากฏในรายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นั้น ก่อนหน้าที่จะมี เอ็ม โอ ยู ดังกล่าว รัฐบาลไทยได้ประกาศเป็นพระบรมราชโองการแน่นอนชัดเจนแล้วว่า เป็นเขตอธิปไตยของไทย การที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะกล่าวอ้างว่าเขตนั้นเป็นเขตทับซ้อนนั้น จึงเป็นการไม่ถูกต้อง หลักฐานนั้นมีปรากฏเป็นรายงาน ฉบับที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนั้นด้วยแล้ว ข้อนี้ ความชัดเจนคงเกิดขึ้นในคราวที่ศาลจะเมตตาไต่สวน นะครับ